วันนี้จะคุยเรื่องบางพูด แต่จะแยกพูดเป็นสองคำคือพูดคำว่าบางและคำว่าพูดคำว่าบางนั้นมีความหมายหลายประการ ประการที่หนึ่งบางแปลว่าไม่หนา เช่น มีดบาง ผ้าบาง หรือเรียกลักษณะที่คล้ายๆกัน เช่นเรียกคนที่รูปร่างอรชรอ่อนแอนว่าคนเอวเล็กเอวบาง หรือเอวบางร่างน้อย เรียกคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ไม่กล้าแสดงออกในที่ชุมชนว่าคนหน้าบาง หรือเรียกคนที่ไม่ค่อยจะทนต่อการทำงานหนักๆว่าคนผิวบางอะไรทำนองนี้ ความหมายอีกนัยหนึ่งคือโดยปริยายนั้น บางแปลว่าทั้งพวกทั้งหมู่หรือทั้งเหล่า เช่นฆ่าล้างบาง ย้ายล้างบางเป็นต้น ความหมายอีกประการหนึ่งของคำว่าบางก็คือเป็นสถานที่ที่ริมน้ำเล็กๆระดับน้ำในที่นั้นจะขึ้นลงตามระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือในทะเลเป็นต้น อันนี้ก็เรียกคำว่าบาง ทีนี้ก็มาถึงคำว่าบางพูด บางพูดนี่ก็เป็นตำบลตำบลหนึ่งที่อยู่ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี หรือจังหวัดนนทบุรีหรือจังหวัดนนทบุรี อันนี้เรียกได้ทั้งสองอย่าง ทีนี้บางพูดนี้ก็ชื่อนี้ก็กร่อนมาจากคำว่าบางมะพูด มะพูดก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเจริญงอกงามดีในบริเวณนั้น และที่บางพูดนี้ก็มีคลองบางพูดเนี่ยเป็นแหล่งน้ำสำคัญ สุนทรภู่ได้ผ่านไปทางนี้เพื่อจะไปภูเขาทองที่อยุธยา จึงแต่งนิราศภูเขาทองขึ้นไว้ว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา หรือในสุภาษิตสอนหญิงก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องการพูดด้วยว่า เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ แม้นจะเรียนวิชาทางค้าขาย อย่าปากร้ายพูดจาอาชาใส จึงซื้อง่ายขายดีมีกำไรด้วยเขาไม่เคืองจิตคิดระอา หรือจะพูดจาปราศัยกับใครนั้น อย่าตะคั้นตะคอกให้เคืองหู ไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกู คนจะหลู่ล่วงรามไม่ขามใจ เหล่านี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดทั้งสิ้น ในพระพุทธศาสนานั้นมีคำสอนในมงคล 38 พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไว้ในมงคล 38 ข้อที่ 10 ว่า สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง การกล่าววาจาสุภาษิตนี้เป็นมงคลอันสูงสุด มงคลคือความเจริญรุ่งเรืองหรือความเจริญงอกงาม การกล่าววาจาสุภาษิตนั้นก็คือการกล่าวความจริง กล่าว อ่อนหวานประสานใจได้ประโยชน์ โปรดด้วยเมตตาถูกเวลาถูกสถานที่ทั้ง 5 อย่างนี้จึงจะเป็นการกล่าววาจาสุภาษิต หากขาดข้อใดข้อหนึ่งไป หาใช่เป็นวาจาสุภาษิตไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้นำเรื่องราวเกี่ยวกับบางพูดมาพูดในที่นี้ ก็แยกเป็นบางและเป็นพูดขึ้นมาสองคำ ก็นำมากล่าวในที่นี้มิใช่กล่าวถึงเรื่องบางพูดโดยเฉพาะ ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี